จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายพาพาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าสอยมดแดงนะจ๊ะ วันนี้ยายพาก็มาด้วยกันสี่คน ก็มากันละพวง แล้วก็น้องชาย แล้วก็ยาย มากันสี่คนจ้ะ แต่ในการสอยก็จะมีแค่สามไม้ น้องชายน่ะถือถังให้นะพวง เห็นแล้วนี่ยาย ยายแกเจอแล้ว จ้ะ ไปพี่น้อง แล้วค่อยไปดู ยายพาว่าจะหมานไหมวันนี้พี่น้อง แล้วค่อยไปดูตอนที่ยายพาซอยใส่ไอ้ฝาถังแล้วก็เทเนาะ เห็นยังนะพวง เห็นยัง วันนี้ก็บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนพี่น้อง ไปค่อยไปลุ้นอีกตอนที่ยายพาซอยใส่ฝาถังเนาะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ถาดแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง ได้ไข่ใหญ่อยู่ จ้ะ ไปลุ้นกันถาดต่อไปจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ยายพาเจอรังดำๆ อย่างใหญ่เลยพี่น้อง ขอให้มันหมานเด้อวันนี้ ไข่มดแดง ซอยมดแดงได้รังใหญ่ๆ โตๆ เด้อ ไปพี่น้อง ความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ผึ้งหลวงรังอย่างใหญ่เลย ไป ซอยกันต่อพี่น้อง ลุ้นมดแดงกันต่อ จ้าพี่น้อง หมานอีกแล้วจ้ะ เป็นถาดที่สองนะจ๊ะ ถาดที่สอง ไปลุ้นกันต่อเลยจ้า จ้า ยายพากับหมานอีกแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้มดแดงมันไม่ค่อยจะออกจากไข่ ก็ใช้แป้งหนาๆ หน่อยจ้ะ อากาศที่เย็นๆ หนาวๆ มดแดงมันจะไม่ค่อยจะเดิน ก็เลยต้องใช้แป้งหนาๆ หน่อย ป๊าด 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 พี่น้อง ป๊าด ว้าย ไข่ใหญ่ๆ ลง ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ยายพาหมานอีกแล้วจ้ะ ไปลุ้นกันต่อเลยจ้า จ้า จ้า ไปนั่นแหละ ยายพาก็หมานอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย วันนี้สอยไม่สนุกเท่าไรหรอกพี่น้อง ลม อากาศสีเย็นๆ มดแดงมันไม่ค่อยออก มันเกาะไข่เกาะรัง ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ได้ไม่พอขีดหรอก ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ ข้างบนเหยื่อขาวๆ นะ
ขาวน่ะ ยายเห็นไหม ยังเห็นเลย เดี๋ยวเวลาเขานั่นเห็น ขนาดรังบุก
รังบนนู่นนะ ห้อยพานถึงไง
ถึงดอกของฉันมันสั่น
โอ้ รังใหญ่ผักเนาะ พวกค่ะ
จ้ะ
โอ้ ใหญ่เลยนี่
เสียดายดอก เอาไม่ได้
ถึงกันแหละเว้ย ว่ามันน่ะถึงกันแหละ โอ้ ผักเลย เป็นเสื้อที่งานเขาดี
ถ้าสมัยแต่ก่อนน่ะ เหยื่อไข่ใหญ่แน่นอน ถ่ายวิดีโอ ใหญ่ไหมพวง
ไข่ได้พวงนะ
ยังไม่เห็นเลย เห็นแต่แม่
น่าจะแกงตะแคงเลย
เห็นแต่แม่นะ มันก็แทกลุยเฉยนี่ แทกให้มันลงมาต่ำ ใหญ่ไหมพวง
ไม่มีไข่นี่ ไม่ใช่ก็แห่เลยนี่ แห่ก็แห่เลยดิ
เส้นนี่คือ นี่ แลไปเห็นรัง มากับสามสี่คนพี่น้อง พาคนเฒ่ามาเที่ยวโคกเที่ยวป่านะ ล่องตามมาน่ะ คนเฒ่าน่ะ
ดีใจจนนอนไม่หลับ
ดีใจจนนอนไม่หลับ เขาก็ให้มาเที่ยวโคก
ยังไม่ได้พยุบเลย ไม่มีใครดอก ได้อยู่ดอก จักยุบมันยังไม่พอดอก น่ะ งนหามดแดงไม่มีเลย เถอะ ไม่ว่าดอก จะได้มา
ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ จ้าพี่น้อง นี่พาหมานอีกแล้ววันนี้ หมานอีกแล้วจ้า ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง <coughs> ต้นฮาด พาพี่น้องกลับบ้าน ตอนนี้บ่าย 2 มันเคยตะไคร่น้อยไม่ใช่นี่ แต่ว่ามันใหญ่ไปแล้ววะเนาะ